ออมเงินออมรักให้ลูกปีละ 24,000 บาท ได้เงินคืนปีละ 5,000 บาทครับผมสวัสดีครับคุณพ่อแม่ครับวันนี้อาร์ตก็อยู่นะครับผม วันนี้อาร์ตก็จะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมตัวอย่างของแบบประกันที่ออมเงินปีละ 24,000 บาทนะครับผมได้เงินคืนปีละ 5,000 บาทมาให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปที่แบบกันเลยนะครับผม โอเค นะครับ โอเคมาที่แบบกันนะครับผมคุณพ่อแม่ครับอันนี้ก็เป็นแบบของนะครับผมเงินออมนะครับปีละ 24,000 บาทนะครับผมของน้องผู้ชายนะครับผมน้องผู้หญิงก็เรทอัตราเงินคืนก็จะคล้ายๆกันนะครับผม ต่างกันประมาณสักไม่เกิน100 บาทนะครับผมก็สามารถที่จะดูแบบนี้ไปด้วยกันได้เลยนะครับโดยแบบนี้ครับผมเป็นแบบของ Happy Wealthy นะครับผม 90/15 นะครับผมเงินออมนะครับผมปีละ 24,000 บาทนะครับ 24,000 บาทนะครับผมได้อะไรล่ะคุณอาร์ตนะครับผมอย่างที่อาร์ตบอกไปครับผมโครงการนี้ครับผมออมแค่ 24,000 บาทนะครับผม ออมแค่ 24,000 บาทนะครับสิ้นปีที่ 1 รับไปเลยครับ เงินคืน 5,000 บาทครับผมปีที่ 2 ฝากมาอีก 24,000 บาทครับผมรับไปอีกครับ 5,000 ครับผมปีที่ 3 ครับฝากมาอีก 24,000 บาทรับไปเลยครับผมอีก 5,000 ออมนะครับผมฝากแค่ 15 ปี นะครับผม15 ปีถ้าตรงนี้นะฮะตรงนี้นะ15 ปีครับมาร์กไว้นิดนึงนะครับ15 ปีนะผม ได้เงินคืนมานะครับผม 5,000 บาท 15 ปีรวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม 75,000 บาทครับผม 75,000 บาท ดอกเบี้ยหรือว่าเงินคืนเยอะไหมฮะ เยอะมากๆเลยนะครับผมเยอะมากๆครับตรงนี้นะฮะแล้วก็นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมหลังจากฝากไป15 ปีแล้วปีที่16ต้องฝากไหมฮะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตว่านะครับผมเป็น 360,000 นะเพราะว่าอะไรครับปีที่16ไม่ต้องฝากนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมไม่ต้องฝากแต่ยังได้เงินคืนหรือดอกเบี้ยต่อไปไหมยังได้ต่อไปนะครับปีละ 5,600 5,000 นะ 5,009 บาท 5,000 5,000 5,000 ได้ไปเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆได้จนนะครับผมลูกของคุณพ่อแม่เนี่ยอายุ60 ปีเลยนะครับผมดูตรง60ครับช่องนี้นะครับ60 ปี นะครับผมดูช่องนี้เลยโอ้โหรับมายาวมากๆ 5,060 ปีรวมเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณนะ 300,000 ครับคุณพ่อแม่ครับอันนี้เป็นเงินคืนที่ได้แล้วใช้ไปแล้วนะเงินคืนที่ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆปีนะตรงนี้รวมกันเป็น 300,000 บาท 300,000 บาทเลยเหรอคุณนะผมเราหยุดออมมาตั้งแต่น้องจบม.3 ถูกต้องไหมหยุดออมมาตั้งแต่15 ปีแล้วตั้งแต่เขาอายุ15 ขวบ15 ปีนะครับแล้วรับเงินคืนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วมีคนถามว่าครับคุณนัทแล้วอยากจะได้จุดคุ้มทุนน่ะ จะปิดบัญชีปีไหนหรืออยากได้เงินก้อนปีไหนถึงจะเขาเรียกว่าจุดคุ้มทุนก็ต้องบอกเลยครับผมจุดคุ้มทุนอยู่ที่ปีที่40ครับคุณพ่อแม่ครับ เงินต้นเราเท่าไหร่นะ 360,000 ปิดที่ปีที่ 40 ครับผมได้เท่าไหร่ครับผม 364,000 บาท อันนี้ได้แยกกับที่เงินคืนเหรอคุณนัทใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับได้แยกออกไปนะไม่เกี่ยวกันไอ้ที่ได้มาแล้วก็คืออยู่ตรงนี้ครับผมปีที่ 40 เนี่ยได้เงินคืนมา 200,000 200,000 คุณพ่อคุณแม่ได้ไปแล้วนะครับแล้วปิดนะครับปิดกรมธรรม์ปีนี้ได้ไปอีก 360,000 ครับได้2ก้อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ได้ก้อนเดียวกันหรือเอามาลบกบกันนะไม่ใช่ครับผมได้2ก้อนเลยนะครับผมยิ่งเก็บไว้นานครับผมเงินคืนก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับผมไฮไลท์ของแบบประกันนี้ก็คืออยู่หลังที่เกษียณไปแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ดูครับผมตอนที่ตัวเล็กของคุณพ่อคุณแม่อายุ61ครับ ได้เงินคืนเท่าไหร่ครับผมตอน61 22,000เลยยังไม่พอนะได้มากขึ้น 23,000 24,000 25,000 26,000 27,000 28,000 30,000 31,000 32,000 โอ้โหไล่มากขึ้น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 ไปเรื่อยๆครับผมจนถึงอายุ90ปีเลยนะครับผม90ปีแถมให้อีกครับคุณพ่อคุณแม่ครับแถมเงินก้อนให้อีก 200,000 ครับ ถ้าลูกของคุณพ่อคุณแม่โชคดีอายุยืนถึง90เขาจะมีเงินเท่าไหร่ครับเนี่ย เงินก้อนอีก 200,000 เนาะเวนคืนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามารับตรงนี้แทนเนาะแต่ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เงินคืนที่ได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่90รวมแล้วเท่าไหร่ครับผม 1.6 ล้านครับผม 1,629,200 1ตัวเลขเยอะนะคุณพ่อคุณแม่ 1,620,929.51 สตางค์ครับอันนี้คือเป็นอะไรครับผมเงินคืนที่ได้คืนมานะครับผมแล้วเราฝากเท่าไหร่นะคุณพ่อคุณแม่เราฝากแค่ 360,000 แต่ได้รับมา 1.6 ล้านเลยเหรอคุณนัทใช่ครับผมแล้วส่วนต่างระหว่างเงินออมกับเงินคืนเท่าไหร่ครับผม ตรงนี้ 1.2 ล้านกว่าๆอันนี้คืออะไรอันนี้คือกำไรล้วนๆครับคุณพ่อคุณแม่ครับแบบประกันนี้เป็นแบบประกันที่ให้เงินคืนเยอะมากๆนะครับผมให้เงินคืนเยอะมากๆแล้วก็นะครับผมอย่างที่คุณบอกคุณพ่อคุณแม่ไปแบบประกันนี้การันตีจ่ายตามนี้เป๊ะๆนะครับผมย้ำอีกทีว่าการันตีจ่ายตามนี้เป๊ะๆเงินไม่หายแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าการออมในประกันครับเงินคืนในประกันเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมไม่ใช่ว่าเราหลีกเลี่ยงกฎหมายนะเงินคืนนะผมในประกันไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียวครับรับเต็มๆตามนี้เลยครับผมนะฮะแล้วกรณีที่ไม่อยากจะอยู่ครบหรือว่า จะไม่อยากจะอยู่แบบว่ารับเงินไปนานๆปิดกรมธรรม์ก็ได้ครับดูช่องมูลค่าเวนคืนตรงนี้ก็คือปิดปีไหนก็ได้ตามนี้เลยหรือในกรณีที่เสียชีวิตก็จะได้ช่องผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตไปเลยเสียชีวิตปีไหนก็ได้รับตรงนี้ไปเงินไม่หายแม้แต่บาทเดียวนะครับอยู่ ครบทุกบาททุกสตางค์ครับผมแบบประกันนี้อาร์ตก็สรุปให้อีกทีนึงเดี๋ยวกลับไปหน้าจอนิดนึงนะครับ นะฮะ แบบประกันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่อย่างที่บอกไปนะครับผมแบบประกันนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะดีมากๆดีจนแบบบางทีก็โหได้เยอะมากๆนะครับได้เยอะเกินไปไหมนะครับผมกลับมาที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวอาร์ตมาสรุปทีๆนะครับแบบประกันนี้อย่างที่อาร์ตบอกไปเป็นแบบประกันที่ให้เงินคืนเยอะมากๆนะครับผมเราแบ่งเงินก้อนเล็กๆนะครับผมเดือนละ 2,000 ปีละ 24,000 มาออมไว้ใน Happy Wealthy นะครับผมออมแล้วก็ได้เงินคืนปีละ 5,000 5,000 5,000 ไปเรื่อยๆครับผมจนน้องอายุเท่าไหร่ครับผมหลังเกษียณก็จะรับเป็น 22,000 23,000 24,000 25,000 ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนที่น้องอายุมากขึ้นก็ยังมีรายได้ที่มาจุนเจือนะครับผมถึงจะไม่เยอะมากแต่ว่ารับก็ตลอดไปถึงวันหนึ่งน้องไม่อยากจะรับแล้วครับผมปิดกรมธรรม์ได้เงินออกมาก็ยังได้เงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเอาไปจุนเจือครอบครัวยังได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเรียกว่ากรมธรรม์พ่อแม่บุญธรรมนะครับผมหรือบางครั้งเนี่ยพ่ออาร์ตก็จะเรียกว่าเครื่องผลิตนะฮะธนบัตรเลยก็ว่าได้นะผลิตเงินเนาะฝากไว้นะซื้อเครื่องนี้มา 360,000 แล้วผลิตเงินออกมา ไว้ให้ลูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไว้ใช้ตอนแก่ตอนเฒ่าแล้วครับผมแล้วก็ออมนี้นะครับผมโครงการนี้บางทีอาร์ตก็จะเรียกกันว่าออมเงินชั่วคราวรับดอกเบี้ยชั่วโคตรนะครับเพราะว่ารับไปจนไม่อยากจะรับอะรับไปถึง90เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆก็หวังว่าโครงการนี้จะได้นะจะถูกใจคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็อาร์ตจะได้มีโอกาสดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับผมถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้แบบนี้นะครับผมแบบที่อาร์ตพูดไปเป็นไฟล์ PDF นะครับผมก็สามารถ inbox หาได้เลยอาร์ตก็จะรีบส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะเอาไปพิจารณากันนะครับผมโอเคสำหรับเงินออมปีละ 24,000 บาทได้เงินคืนปีละ 5,000 บาทก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยอาร์ตก็จะทำการตัวอย่างในการออมแบบจำนวนเงินต่างๆเนาะอาจจะลองเป็น 120,000 หรือว่า 240,000 มาให้คุณพ่อคุณแม่ดูว่ามันจะได้เงินคืนเยอะขนาดไหนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับผมสวัสดีครับ